สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆบ้านทุกๆช่องเลยนะครับผม เช้านี้เราก็จะมาทำการผสมอาหารเตรียมป้อนอาหารลูกนกนะครับผมเราไปเตรียมอุปกรณ์และอาหารกันเลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมเราก็มีภาชนะใส่อาหารนกแบบนี้นะครับ ก็เราก็จะเทน้ำไว้ประมาณครึ่งของอุปกรณ์ในการป้อนนะครับอย่างเงี้ยครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งนกมีปริมาณมากนะครับผมจึง ต้องมี2อุปกรณ์นะครับผมตอนนี้ประมาณ 13-14 ตัวนี่อันนี้คือแคลเซียมนะครับ อาหารเสริมนะครับผมก็เทกะประมาณครึ่งช้อนนะครับ ประมาณนี้ทางนี้เราจะทำแบบนี้ไม่ใช้ช้อนนะครับ กะเอา ประมาณครึ่งช้อนนะครับผม ถ้าใช้ช้อนจริงๆนะ อันนี้เราก็มาเทนี่อาหารหมูนมนะครับผม ปึ๊บ แล้วก็กะไม่ให้มันอืดไปเราก็แช่ไว้ประมาณ10 นาทีถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะครับผม เราก็ใส่เทกะก่อน กะไม่ถูก ที่นี่จะไม่ใช้ช้อนอุปกรณ์ตวงนะครับผม จะใช้เซนส์นะครับ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งของน้ำนะครับผม ก็นี่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไว้ประมาณสัก10 นาทีถึง30 นาทีนะครับผม แล้วก็พยายามให้เขาโดนน้ำแช่น้ำไว้ ละ แล้วก็พออาหารมัน เปื่อยดีแล้วถึงจะมาทำการป้อนนะครับผมนี่ก็ยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับผมแคลเซียมพลัสนะครับผม เพิ่มให้นกเจริญเติบโตเร็วมากครับโตเร็วมาก แล้วก็วันนี้ก็จะมีตัวน้อยลูกของพยัคฆ์ฉลามขาวเกิดมาตัวหนึ่งนะครับผมก็ได้ทำการแยกอนุบาลมาป้อนเองก็ยังคงใช้อาหาร ลูกป้อนนกแก้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวกันเลยนะครับผมในขั้นตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ หลังจากที่เราได้ผสมอาหารนะฮะ ผสมแคลเซียมผสมอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ เตรียมการป้อนอาหารลูกนกนะครับผม ทำการป้อนกันเลยนะครับ ดูสิครับ มันวิ่งทั้งวิ่งทั้ง เดินเก่งมากเลยครับ7 ตัวนะผมเอาออกมา7 ตัวตอนนี้ ว่าจะหาเวลาแดดดีๆสักวันหนึ่งว่าจะอาบน้ำให้เขาอยู่นะครับตอนนี้ เราก็บรรจุอาหารรอแล้วนะครับผม เราไปป้อน ลดความดื้อความซนกันเลยนะครับผมตัวแรกนะ ป้อนแรกนะครับผมบุ้ม ครึ่งสลิง เราก็เซิร์ฟตัวละครึ่งสลิง มาตรฐาน ป้อนแรกแค่ครึ่งสลิงนะครับ ครึ่งสลิงนี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผม ก็ถือว่าเรา สมมติถ้าเราป้อนเช้าเย็นอย่างเงี้ยครึ่งสลิงเนี่ยก็คือเช้าแล้วก็อีกครึ่งสลิงก็ตอนนั้นก็ได้ แต่เราป้อนมาละสลิงสลิงเต็มๆก็ อยู่ได้ทั้งวันเหมือนกันนะครับผม หิวมากหนูหิวมาก เราจะป้อนอาหารหนูแต่ละทีเกือบเที่ยงนะครับผม2 สลิงครับผมกับนก4ตัว หมดไวเหมือนโกหกนะครับผม นี่แค่ป้อนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะบรรจุอาหารใหม่แล้วก็ทำการคนอย่างนี้นะคนให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง คนอย่างนี้ แล้วก็ถ่าย เพื่อให้ปริมาณอาหารมันสมส่วนกันนะครับไม่ใช่มีแต่น้ำ นกโตเร็วดีมากนะฮะนี่ตอนนั้นตัวเล็กนิดเดียวนะผม ติ ปากนกเลอะ แต่นี้มือคนเลอะนะ มือคนป้อนเลอะ เอาละทำการป้อนกันต่อเลยนะ ตัวไหนยังไม่ได้ป้อนเมื่อกี้เอ่ย นี่ไง ท้องว่างเชียว ท้องว่างเชียว จะป้อนเลยบุ้ม ขึ้นสลิงพอเจ้าหนูน้อย ตัวขาวตัวขาว ตัวนั้นตัวน้อยสุดไม่ค่อยดื้อนะผมไม่ค่อยดื้อ นี่ตัวขาวใช่ หนูไม่ค่อยแข็งแรงเลย เขาโตกันหมดแล้วหนูก็แงะเงาะแงะเงาะแงะเงาะอยู่เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะผมที่นำออกมาป้อนนี้7ตัวเท่านั้น ยังเหลืออีกหลายหลายตัวอีกตัวหนึ่งเจ็บขานะผมเป็นตัวพี่เขาแต่เจ็บขาขาหัก ก็ทำการอนุบาลอยู่ภายในนะผมไม่อยากจะจับมากเดี๋ยวขาอักเสบนะผม ตัวน้อย หิวแล้วลูก เดี๋ยวกะ ป้อนเขาให้เขาพอดีเลย ตัวก็แปลกกว่าเขา แข็งแรงก็แข็งแรงน้อยกว่าเขา ขาวหัวจุกตาแดงนะผมตัวนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มีราคาสูงมากนะ ถึงคู่ละ 3,500 ทีเดียวเชียวนะผม ก็ทางนี้ก็ยังมีแค่3ตัวนะผมสายพันธุ์นี้ มันไม่ได้ให้ลูกยากหรอกแต่คือเราไม่ได้เพาะเอาลูกมันนะผมเพาะเอาแต่ลูกพยัคฆ์คำพันธ์ ก็เลยไม่ได้ สายหลักๆเข้ามา ได้มาจากทางอื่นก็ มาโดนอะไรตายเนาะตอนนั้นเป็นโรคมั้งฮะ เรามาถ่ายอาหารก่อนดีกว่า ต่อไปก็จะเป็นการป้อนอิ่มนะครับผม ป้อนรอบนี้ก็อิ่มเลย ตัวใหญ่ๆข้างนอกไม่กล้าออกมาข้างนอกนะครับผมเพราะไอ้ข้างในไม่กล้าออกมาข้างนอกนะครับเพราะว่า มันตัวใหญ่มากและบินเก่งมากนะผม บินเก่งมาก ไม่กล้าเลยจริงๆเพราะว่าถ้าบินไปข้างนอกปุ๊บไปยอดไม้สูงๆปุ๊บนั่นนะ ได้นั่งรอทั้งวันนะครับผม นั่งรอกว่าจะหิวกว่าจะลงมาคืนนะครับ เสียเวลาทำมาหากินนะครับ เรามาป้อนอิ่มกันลูกไหนตัวไหนกินเยอะมากน้อยแค่ไหนน้อยน้อยหนึ่ง มันได้กินได้น้อยหนึ่งนะ ค่อยๆดันกะเอานะครับผม กะเอา ป้อนแล้วก็มาจับกะเอาโอเค แล้วก็ เช็ดหน้าเช็ดตาเขา รักเขาดูแลเขา เดี๋ยวถ้าเราไม่เช็ดแบบเนี้ยตามันถ้าเศษอาหารมันเข้าไปในตามันจะทำให้นกตาแดงป่วยได้เจ็บตาได้นะครับผม ดูเขาอ้าปากเขามาเสียบ เขาหิว ไหนดูสิ ต้องเติมนิดหน่อย โตเร็วนะผม ดูปากก่อนเลอะเปล่า กินน้อง จริงๆมันอยากจะกินอีกแหละแต่เราป้อนแค่พอ นุ่มๆกระเพาะพอนะผมพออิ่ม เต็มกระเพาะก็จริงแต่คือมันมีความนุ่มมีความพอดีนะไม่ใช่ว่าเต็มแบบว่ากดไม่ลงเลยอย่างนั้นนะฮะ อย่างนั้นมันจะเป็นปริมาณที่มากเกินไปนะผม คนป้อนอาหารประจำเขาจะรู้นะผมว่ากะ ได้ว่าประมาณขนาดไหนถึงจะพอนกนะครับ เกือบเกินขนาดแล้วเจ้าหนู พอดีพอดี เกือบเกินนะครับลั่นนิ้วลั่น อันนี้มาดูสิดูก่อนดูก่อน น้อยไปหน่อย อุ้ยเฉาะเฉาะ ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่เข้ามารับชมและติดตามและเป็นกำลังใจให้น้องเอ็มนะครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับเห็นไหม กินอิ่มแล้วก็นิ่งเลย เดเด เดเดดื้อ เดเดดื้อ